ในครอบครัวที่เราเห็นเห็นอยู่คือเวลาทะเลาะกันก็จะสาดใส่กันเอาคำพูด เอาคำพูดที่จะทำยังไงให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บใจ ให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดเกิดความ เจ็บปวด สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel วันนี้ดิฉันไปอ่านเจอหัวข้อนี้มานะคะ ในเพจ ตามติด ชีวิตแม่บ้านแขกนะคะ เรื่องมีอยู่ว่า คุณแม่ท่านหนึ่งที่มีลูกน้อยนะคะ ถูกสามีซ้อมจนต้องหนีออกจากบ้าน บ้านที่ตัวเองซื้อและผ่อนเองมาทั้งหมดนะคะ พอพ่อแม่สามีทราบว่าลูกชายตัวเอง ทำร้ายตบตีเมียจนต้องหนีตาย นี่คือคำพูดที่พ่อแม่สามีนะคะ มาบอกกับลูกสะใภ้ เหยื่อของความรุนแรงในครอบครัวว่า
ทำไมไม่รู้จักอดทน จะเอาลูกหนีออกไปทำไม รู้จักอดทนนิดๆหน่อยๆ ยอมให้กัน ทำแบบนี้ลูกจะได้มีทั้งพ่อและแม่
นี่คือคำพูดของพ่อแม่สามีนะคะ หากคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้หรือคล้ายคลึงกันโปรดฟังนะคะ อย่างแรก พ่อแม่สามีที่ตรรกะนรกนรกแบบนี้ ไม่ควรแม้แต่จะไหว้ให้เสียมือ เขาหมดไปแล้วซึ่งความเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือตั้งแต่บอกให้เราอดทนนะคะ การถูกทำร้ายถ้าบอกว่านิดๆหน่อยๆเราลุกขึ้นมาจระเข้ฟาดหางใส่หน้าพ่อแม่สามี ได้ไหมคะ ถ้าเราไม่พอใจ ตัวเองไม่ใช่คนที่โดนก็พูดได้สิ หรือตัวเองจะบอกว่าเคยโดนไงแล้วก็เลยอดทนครอบครัวจึงได้สมบูรณ์แบบนี้ไม่มีใครชี้นิ้วบอกนี่ไงคะ ว่าพ่อแม่เลิกกัน อันนั้นมันก็เรื่องของคุณคนสติดีๆที่ไหนเขาทำกันแล้วยังจะมาบอกคนอื่นว่ามันดีงามอีกเรื่องแบบนี้มันน่าขยะแขยงนะยิ่งฟังยิ่งคิดถึงซีรีส์ The World of the Married ฉากที่แม่ผัวนางเอกที่นอนอยู่สถานพยาบาลบอกนางเอกว่า ไม่ให้ เลิกกับลูกชายสงสารลูกชายสงสารหลานแถมโทษตัวนางเอกไปอีกว่าทำไม่ดีเขาถึงได้นอกใจ สุดท้ายนางเอกหาแคร์ไม่ด่าซ้ำ จนอีกวันแม่สามี ก็เสียชีวิตมันต้องแบบนี้เท่านั้นค่ะทุบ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 จะตายแล้วแทนที่จะสั่งสอนความดีความคิดเห็นแก่ตัวแบบเนี้ยตายไปก็ด่าซ้ำ พ่อแม่สามีในเคสที่เพื่อนเล่ามาก็เช่นกันนะคะนอกจากจะด่าตัวการสำคัญคือตัวสามีที่ทำร้ายเมียแล้ว พ่อแม่สามีก็ต้องจับมัดและโดนด่าไปกับตะกะ แบบเนี้ยนะคะไปพร้อมๆกัน คุณแม่ท่านนี้ทำถูกแล้วที่ยอมหนีออกมาหอบลูกออกมานะคะ ลูกไม่ควรที่จะเติบโตในสิ่งแวดล้อมของความรุนแรงในครอบครัว เวลาที่จะทะเลาะกับสามีนะคะ ผู้เขียนบอกว่า พอขึ้นเสียงลูกสาวก็จะปิดหูและบอกให้หยุด หนูไม่ชอบเสียงดังพ่อแม่จะทะเลาะกันต้องหยุดทันทีนะคะ ทั้งที่เตรียมคำพูดมาฟาดใส่ต่อกันให้เต็มที่แล้ว แต่กลัวลูกซึมซับอะไรที่ไม่ดี ที่เราเลือกที่จะไม่ให้เขาได้รับ นี่แหละหลังๆเลยใช้วิธีสะบัดหน้าใส่แทนไม่คุยกัน ดีกว่าเสียงดังใส่ลูกและซึมซับสิ่งไม่ดีนะคะ แล้วเจ้าของเพจนะคะ ชื่อคุณอุ่นนะคะ ก็บอกว่าเด็กคนนึงโตมาอย่างดีได้ ไม่จำเป็นต้องมีองค์ประกอบคือพ่อกับแม่อยู่ด้วยกันนะคะ การมีครอบครัวที่สมบูรณ์ในยุคนี้จะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยว ไม่มีหรือทั้งพ่อและแม่หรือพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆรูปแบบนะคะ สามารถเลี้ยงเด็กคนหนึ่งออกมาให้สมบูรณ์แบบและสวยงามได้นะคะ ขอเพียงแค่เราใส่ใจและพยายาม ข้ออ้างที่บอกให้อดทนให้คิดถึงลูกว่าไม่ควรขาดพ่อหรือแม่นะคะ อันนี้ขยำแล้วทิ้งใส่ถังขยะไปเลย เพราะไม่ซื้อค่ะ พ่อเร็วๆที่มีพื้นที่เพียงพอ เติมเต็มว่ายังมีพ่ออยู่ในชีวิต พ่อแม่ทะเลาะกันเกลียดกันทำให้บรรยากาศในบ้านมันดูทุเรศทุลังนะคะ ตลอดเวลาอันนี้อย่ามีเลยดีกว่า ครอบครัวที่ดีไม่ได้อยู่ที่จำนวนคนนะคะ แต่อยู่ที่คุณภาพในครอบครัวมากกว่านะคะ Domestic violence คือเรื่องใหญ่ และไม่ใช่เรื่องที่ควรยอม หรืออดทน หากเกิดกับคุณแล้วอย่าให้มันผ่านไปโดยที่คุณคิดว่าคุณสมควรได้รับมัน และไม่ทำอะไรเลยนะคะ <coughs> เรื่องแบบนี้ดิฉันคิดว่ามีอยู่ทุกครอบครัวนะคะ หลายครอบครัวที่เราเห็นเห็นอยู่คือเวลาทะเลาะกันก็จะสาดใส่กันเอาคำพูด เอาคำพูดที่จะทำยังไงให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บใจ ให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดเกิดความเจ็บปวดนะคะ คือจะเอาคำพูดมาฟาดฟันใส่กันให้ต่างฝ่ายต่างรู้สึกผิดรู้สึกเจ็บปวดนะคะ โดยที่ไม่คิดว่าหลังจากทะเลาะกันแล้ว คุณจะต้องกลับมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ ไม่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 คิดอย่างนั้นก็คือณเวลานั้นที่โมโห คือศูนย์ว่าสันเถาะก็เลยต้องใช้คำพูดที่จะสรรหาอะไรก็ได้ที่จะมาทำร้ายฟาดฟันกัน <coughs> โดยที่หลังจากที่ คืนดีกันแล้วนะคะ ก็เป็นอันจบผู้ใหญ่สองคนคือพ่อกับแม่จบนะคะ ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตามปกติ แต่ คุณอย่าลืมว่าคุณสร้างบาดแผลในใจไว้ให้เด็กนะคะ เขาซึมซับความรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วโตขึ้นคิดดูว่าเขาจะ ซึมซับสิ่งเหล่านี้ไปในจิตใจโดยไม่รู้สึกตัวนะคะ จนเขาไปมีครอบครัว แล้วเขาก็นำสิ่งเหล่านี้ออกมานะคะ เพื่อที่จะเอาระบายออกมา มันไม่ได้เกิดจาก ลูกเลย มันเกิดจากคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่ยัดเยียดสิ่งเหล่านี้ให้ลูก คือถ้าคุณจะมานั่งทะเลาะกันด่าทอกันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย สู้เลิกกันดีกว่านะคะ หรือว่า อ่ะถ้ายังคงคิดว่าไม่อยากให้ลูกกำพร้า คุณก็ต้องหยุดพฤติกรรมที่จะทะเลาะกันให้ลูกเห็นนะคะ คือเวลาโมโหก็ต่างฝ่ายต่างเดินหนีนะคะ เดินหนีเลย อย่าเพิ่งไปต่อแยกัน ให้สงบสติอารมณ์ก่อนนะคะ แล้วถึงหันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ คุยกันด้วยเหตุผล ไม่ใช่คุยด้วยความประชดประชัน ในตอนที่โกรธที่โมโห คุยกันยังไงก็ไม่ ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ เชื่อดิฉันเถอะ ดิฉันผ่านจุดนี้มาแล้วนะคะ ดิฉันผ่านจุดนี้มาแล้ว คือ ตอนโมโหอ่ะ ใครๆก็ปี๊ดนะคะ คือ คือ คือมันไม่มีสติ สติสตังค์นี่ไปหมดแล้วนะคะ คือเอายังไงก็ได้ที่กูจะฟาดฟันมึง ที่กูจะด่ามึง ที่กูทำอะไรก็ได้ นะคะ แล้วยิ่งเวลาเขาตอบโต้มา อุ้ยยิ่งโมโหนะคะ ยิ่งโมโหฝ่าใส่สาดกัน การฟาดใส่ของข้าวของใส่กัน ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยนะคะ สู้แยกกันอยู่ ตอนนั้นฉันก็อายุยังน้อยนะคะ พอแก่ตัวมา ตอนเนี้ย มองย้อนกลับไป ก็ทำให้รู้ว่า เออว่ะ ทำไมฉันทำอย่างนั้น ทำไมฉัน อย่างนั้น ทำไมฉันอย่างนี้ ซึ่ง เรามันรู้สึกตัวมองย้อนกลับไปก็ มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะคะ ซึ่งอีกฝ่ายเขาก็คงคิดเหมือนเหมือนกันกับเรา ซึ่งเราเดินมาไกลเกินกว่าจุด จุดที่จะกลับไปแก้ไขได้แล้วนะคะ อดีตเราย้อนไปไม่ได้ แต่เราสามารถทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ อย่างมีสติ การที่ เราเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว หรือเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ มันไม่ได้น่าอับอายเลย เพียงแต่เราสร้าง สร้างชีวิตน้อยๆขึ้นมาอย่างมีคุณภาพนะคะ เลี้ยงให้เขาเป็นคน คนแบบคนธรรมดา คนที่มีจิตสำนึกดีๆ คนที่ ไม่จำเป็นต้องเพอร์เฟกต์ ไม่จำเป็นต้อง ดีทุกด้านนะคะ ขอแค่เป็นคนดี ไม่ทำร้ายคนอื่น ไม่ ไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร ให้คนรอบข้างและไม่ทำความเดือดร้อนให้ตัวเองนะคะเอาละค่ะวันนี้ดิฉันก็ ขอเอวังด้วยประการฉะนี้นะคะขอบคุณ คุณอุ่นนะคะในเพจ ตามติดชีวิตแม่บ้านแขกนะคะในหัวข้อเรื่องทำไมไม่รู้จักอดทน ลูกจะได้มีทั้งพ่อและแม่นะคะเอาละค่ะวันนี้ดิฉันก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้ สวัสดีค่ะ <laughs> ขออภัยนะคะที่ยังยังมี ไฟ ลิงอย่างนี้อยู่ <laughs> เพราะว่าดิฉันใส่แว่นคือปรับยังไง ก็มันมันก็ยังมีอยู่นะคะยังยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยว คือ ถ้าอ่านหัวข้อเนี่ยดิฉันจะต้องใส่แว่นแต่ถ้าถ้าไม่ได้อ่านหัวข้อเดี๋ยววันหลังดิฉันจะพยายามไม่ใส่แว่นนะคะ <laughs> เพราะว่ามันสะท้อนยังไงต้องขออภัยที่ ไฟวงแหวน กล้องเนี่ยมันสะท้อนเข้าแว่นตานะคะ เอาละค่ะคราวนี้ลาไปจริงๆสวัสดีค่ะ
ป้าแก้ว channel สวัสดีค่ะ